ครับวันนี้เรามาอยู่กับโจทย์เรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่นะครับ โดยโจทย์วันนี้เป็นข้อ 19.12 นะครับ ก็คือมีชาย 6 คน ผู้หญิง 6 คน ยืนเรียงเป็นแถวตรงได้กี่วิธี ถ้ามีชายคนหนึ่งไม่ยอมยืนติดกับชายคนอื่นๆ เขาบอกว่ามีชาย 6 หญิง 6 แล้วก็มีชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมติดกับชายคนอื่นๆ แสดงว่าผู้ชายคนนี้ผมจะให้เป็นชาย 1นะครับ จะต้องยืนระหว่างผู้หญิง 2 คนเท่านั้น นี่รูปแบบก็จะประมาณนี้ งั้นเราก็หาก่อนว่า ผู้หญิง 2 คนนี้ จะหาได้จำนวนกี่วิธี ก็คือว่าจากสูตร PNR ก็คือ n fact ส่วน n ลบ r fact นะครับ n คือเท่าไหร่ n คือจำนวนผู้หญิงทั้งหมด 6 fact แล้ว r คือเท่าไหร่ r คือ 2 เพราะว่าเราต้องการเลือกมา 2 คน แต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหน เราก็เลยเลือกมา 2 คนเพื่อที่จะหาจำนวนวิธีที่จะเป็นผู้หญิงคนนั้น ก็เลยกลายเป็น 6 ลบ 2 แฟกเท่ากับ 6 แฟกส่วน 4 แฟกนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 30 วิธี แล้วทีนี้ก้อนนี้เราจะมัดรวมกันเป็นก้อนเดียวเลย ก็คือนับเป็น 1 คน ดังนั้นจะเหลือที่ยืนอีก ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 เพราะว่า 3 คนนี้นับเป็น 1 ก้อน แล้วก็ดังนั้นผู้ชายที่เหลือ เหลือชาย 5 คน แล้วก็ผู้หญิง เหลือผู้หญิง 4 คน แล้วก็หนึ่งมัดนี้ที่เรามัดไว้ บวกกับอีก 1 มัด ก็จะเท่ากับ 10 คนครับ ทั้งหมด ก็จะได้จำนวนวิธีถึง ช่องแรก ถ้าสมมุติว่าคนยืนหน้าสุด จะได้จำนวนทั้งหมด 10 วิธี คนต่อไปมายืน เหลือกี่วิธี จะเหลือ 9 วิธีครับ เพราะว่าคนแรกยืนไปแล้ว 1 ช่อง อันต่อไปก็ 8 7 6 5 4 3 2 1 เชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณครับ ซึ่งนั่นก็คือ จะได้ การเรียงแถว 10 แฟกวิธี แล้วก่อนหน้านี้ที่เราเลือกที่เรามัดไว้ตรงนี้ก็คือสลับผู้หญิง คนนี้ออก คนนี้ออก ผู้หญิงคนอื่นเข้ามาใหม่ สลับกันไปเรื่อยๆ ได้ 30 วิธี ดังนั้น วิธีทั้งหมด โดยมีชายไม่ยืนติดกับชายคนอื่นๆ ได้ 10 แฟก คูณด้วย 30 วิธีครับ ขอบคุณครับ